การใช้โรงปานะ ระเบียบการและวิธีการใช้โรงปานะอย่างเหมาะสม หนึ่ง ไม่ควรนำปานะออกไปฉันนอกโรงปานะ สอง ฉันปานะเป็นเวลา โดยพร้อมเพรียงกันตามเวลาที่กำหนด
อยากจะทำอะไร
สาม ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูโรงปานะทุกวัน
อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะ
สี่ ไม่นำปานะที่ญาติโยมถวายส่วนตัวมาเก็บไว้ที่โรงปานะ ควรแบ่งกันฉันให้หมดให้เรียบร้อย
หลายๆกำลัง
ห้า จัดอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ
จับมือไว้
หก เมื่อฉันแล้วต้องพับกล่องให้เรียบร้อย
นั้นว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
เจ็ด เมื่อจะหยิบปานะ ควรเล็งก่อนหยิบ แปด เมื่อหยิบปานะแล้ว ควรจัดให้เรียบร้อย